ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยจ้องเธออย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกเหรอถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ
สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆคนสบายดีกันหรือเปล่าเฮ้เฮ้ ก็ Bie ก็อยากจะขอให้ในปีใหม่นี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ทำคิดดีทำดี Bie เชื่อว่าก็คงจะมีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็อยากจะให้รัก Bie เยอะๆ เพราะว่า Bie ก็รักทุกคนมากรักจริงๆนะครับ แล้วก็จะปีใหม่แล้วครับ ก็ไม่อยากให้ไปไหนนะครับ ขับรถก็ระวังหน่อยนะครับ ก็ใครกินเหล้าก็ห้ามขับรถเลยนะครับ เข้าใจไหม นะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับทุกคน I love you วู้ฮู้